สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel อีกแล้วเด้อจ้ะ คลิปนี้พามาเข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีกันด้วยดอกไม้สวยๆเนาะจ้ะ แล้วก็มาเก็บราสเบอร์รี่หรือว่าฮิมแบร์ กำลังแดงอีกแล้วพี่น้อง ได้เก็บทุกมื้อทุกมื้อ ที่เก็บไปเที่ยวที่แล้ว เก็บสองรอบเนาะจ้ะ เก็บไปแล้วเอาไปเฮ็ดอันแยม ได้สองกระปุก กระปุกละสี่ร้อยห้าสิบกรัม ถือว่าได้หลายนะพี่น้อง ลูกใหญ่นำ ใส่น้ำตาลสำหรับเฮ็ดแยมไป ห้าร้อยกรัม ต่อผลไม้หนึ่งกิโล ผลไม้ล้วนๆเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าคาวุ่นวายกับอัน พ่อบ้าน เพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกสูตร เพิ่นเปิดเน็ตบอกสูตร เพิ่นก็เลย กุกกักกุกกักอยู่ แต่ก็ได้รสชาติแซ่บจ้ะพี่น้อง รสชาตินี่ยอดเยี่ยม สำหรับมือใหม่เนาะ บ่เคยเฮ็ดแยม เมื่อวานนี้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง เอ่อ เชอร์รี่ก็กำลังแดง ว่าจะไปเก็บมาเฮ็ดแยม มันก็เป็นเชอร์รี่แบบหวานหวานน่ะ มันก็จะบ่แซ่บ ก็เลยบ่ไปเก็บมาเฮ็ด ถ้าไปเก็บก็ไปเก็บมากินสดสดดีกว่า จะเอามาเฮ็ดแยมเนาะจ้ะ เพราะส่วนมากถ้าคนเยอรมันเฮ็ดแยมเพิ่นจะเก็บเป็นสตรอเบอรี่ เอ้ย เป็นเชอร์รี่ที่ รสส้ม พู้นแดงอยู่ไกล อืม ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่เด้อจ้ะ บ่ทันได้สวยปานใดเนาะ อากาศก็กำลังร้อน ผักก็กำลังงาม ร้อนของเยอรมันตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ เอ่อ เอา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาจ้ะ บ่ทันได้ร้อนคักเนาะ มันเพิ่งเป็นช่วง Sommer Anfang หรือว่าเริ่มต้นของซัมเมอร์วันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้นี้ ก็ยังบ่ทันได้ร้อนหลายพี่น้อง แต่ก็ถือว่าร้อนอยู่ สำหรับคนอยู่นี่ คนที่ เอ่อ บ่เคยอยู่เมืองร้อน เหลือง บ่ บ่ทันได้แตก อยู่ในในพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลูกก็ยังบ่ทันได้ลงไปโรงเรียนคือเก่า ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสเนาะจ้ะ แต่ว่าน้องแสบก็อยู่บ้านก่อน เพราะว่าแม่ก็บ่ได้ไปไส ก็เลยให้ลูกอยู่บ้าน พี่น้องเอ้ย อืม ถึงกับได้นั่งมองกันทีเดียว ส่องเอา แต่ว่าซั้นก็จะบ่เห็นเขา อืม หวาน <coughs> นี่ก็จะเป็นอีกสีเหลือง สีเหลืองจะลูกน้อยนะจะลูกบ่ค่อยใหญ่ แต่หวานพี่น้อง แซ่บบ่มักกินสีเหลือง เพราะว่ารสชาติเขาจะหวาน สีแดงเขาจะส้มๆจักหน่อย อืม อยู่ข้างใน บ่กล้าเดแขนเข้าไป เจ็บแล้วค่ะ หนามขูด นี่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆฉ่ำๆ ส่ำนี้ก็กินกับไอศกรีม ต้นถั่วกำลัง กำลังดอกพี่น้อง ถั่วลันเตาเนาะ ดอกแล้วก็เป็นหมากแล้ว นี่ เป็นหมากน้อยเราจะจับหมากแล้วเนาะ ยามเช้าๆจั่งซี้ก็สิไปเข้าสวน ตัดสลัด ก่อนที่แดดจะออก เพราะว่าถ้าแดดออกเขาจะบ่ค่อยกรอบค่อยหวานจ้ะ เขาจะมีรสขมนิดๆเนาะ ปะ เข้าสวนกัน มื้อนี้ก็จะตัดไปต้นเดียวแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วเนาะ ไอ้เหี้ย ไม่เฮ็ดแห้งบ่ได้ เขากรอบแล้วเดี๋ยวเขาจะแตก กรอบกรอบพี่น้อง เบิ่ง หัวเดียวเต็มกะละมัง ต้นคะน้านี่ก็ คะน้าไดโนเสาร์ ถอดกล้วยออกแล้วพี่น้องมันยาว พริกก็เป็นดอกแล้ว ผักชีที่หยอดไว้กับหลุมพริกก็ งามแล้วพี่น้อง จะเป็นดอกแล้ว ต้องมาถอนไปกิน อันนี้จะเป็นพริกพันธุ์น้อยลูก ลูกขาวๆมั้ง สั้นๆ เป็นดอกก้อนหมู่ ส่วนผักสลัดห่อก็ห่อเป็นหัวเรียบร้อย นี่พี่น้อง กินกับพันปลา เป็นตาแซ่บขนาด ไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พาเข้าสวนเก็บผัก พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ ขะแหนง ขะแหนง